แกงหน่อไม้สดใส่หอยหวานจ้ะพี่น้อง โอ้กระเสียบแห้ง อุ่นๆใส่ข้าวเบือด้วยจ้า แกงหน่อไม้สดใส่หอยหวานจ้า โอ้
สวัสดีค่ะ พอกันอีกแล้วในช่องกินกับแพทนะพี่น้องคะวันนี้ได้เมนูแซ่บๆจากผ้ามาแกงหน่อไม้สดใส่หอยหวานใส่ปลาหมึกแห้งเนาะพี่น้องค่ะ
จ้า อืมแล้วก็เห็ดหูหนูค่ะพี่น้องค่ะ
เฮ็ดหูหนูหรอกค่ะบักบัวพร้อมพันสิไล่เบิดปันก็ได้ <laughs> มาค่ะพี่น้อง
<laughs> พริกสดค่ะพี่น้องค่ะพริกลูกโดด
แล้วก็ แจ่วบองของเรา
อืม
แจ่วบองหญิงเป็ดนะคะ
สีสันน่ากินมากค่ะ
ใครสนใจก็ทักได้จ้ะนะคะ อืม
จ้ะพี่น้องคะนอนยังไงนอนไม่สด
อืม
อืม
แซ่บเหมือนเดิม
แซ่บ ใจข้าวเบียร์ จำบองแก้วจ้ะพี่น้องคะ อืมอร่อย สดน้ำ อืม บ้านไหนเคยกินยักเจียได้จ้ะพี่น้องคะที่แกงไส้หอยหวานเนี่ย
มันออกง่าย
อืมครั้งแรกเลยจ้ะ มันออกง่ายว่าสันเป็นว่าเฮาบอกให้ไปเอาไม้กิมบ่ไปเอา เอ้าจิ้มกับบ่ถึงค่ะ ป้าดโถ น้อง อืม โอ้จะสื่อเลยจ้ะ
แซ่บนัว
หอยหวาน แกงใส่หน่อไม้สดเข้ากันขนาด อืม มาเด้อ มันเห่าเด้อ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแซ่บๆน้องแพนน้ำมันนวล พี่น้องคะทางบ้านพี่น้องเคยแกงมาจ้ะ แกงน้ำใหม่สดใส่ น้ำใหม่สิเคยแกงอยู่ดอกแต่ใส่หอยหวานแบบนี้มิเคยมาจ้ะ
คืออยากเนาะจ้ะ
อืม
ไปลองใส่กันเบิ่งเข้ากันอยู่ดิจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนี้หน่อยนี่น้ำในเด้อพี่น้องค่ะ
จ้าพี่น้องค่ะ มาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ อืม แซ่บ กระเจี๊ยบจ้ะ
หมึกแห้ง เนื้อน่าแซ่บๆเลย
โอ้แซ่บ อยู่กัน
ตัวใหญ่ๆสะใจ ออกง่ายนะคะ
จิ้มง่ายเนาะน้องแพทอืมเหมือนแต่เพิ่นจิ้มคุลุยบับคุลุยบับอีหลีอ่ะออกง่ายจริงๆ อืม หอม หน่อไม้มาเป็นต้นเลยอ่ะ
มักแบบนี้พี่น้องค่ะมันกินง่าย
อืม ใส่หมึกแห้งด้วยจ้ะ แบบ อืมสุดยอด ครับ บายบอง แสดงแพะ แซ่บไหม
อืม
อืม มาจากพี่น้องค่ะ
ลูกโดดไปทางไหน
จังหวะ
ใส่หลายอยู่เด้
เห็นใส่กำบางง่ายมันบ่เห็น อืมอืม อย่างนี้เลยจ้ะ อืม อืม วันนี้รสชาติอร่อยมากจ้ะ นัว หวานหอย หอมปลาหมึกแห้ง
แปลกๆแต่เข้ากันนะพี่น้อง
เคยเห็นเคยเห็นทางอื่นเป็นเห็ดเรือแต่เฮาบ่เคยเนาะ เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นแต่แซ่บแต่แซ่บพี่น้องค่ะก็เลยลองบ่ แซ่บอีหลีจ้ะ ก็ อ่อนๆนั่นน่ะ
หน่อไม้อ่อนมาก แต่มาจากตลาด กองละเศร้าบาทพี่น้องค่ะ
อืม
หน่อไม้หน่อย
เออเพิ่นเอิ้นหน่อไม้หยังหน่อไม้ไร่บ่มันหน่อไม้ไร่บ่น่ะครับ
มันหน่อยๆตรงหน่อยๆสิว่ามันได้หน่อไม้ไรอยู่บ่
ที่มันเปลือกเปลือกสีน้ำตาลเปลือกสีน้ำตาลแข็งๆไหมจ้ะ มีขนเยอะๆ หน่อไม้หยังก็ว่า เขาเคยกินแต่หน่อไม้ ที่อยู่หน้าเฮาเนาะหน่อยังไงเนาะอันน้อยหน่อยๆอยู่อยู่บ้านบ่มีได้จ้ะพี่น้องค่ะ
น่าจะหน่อไม้ไร่
หน่อไม้ไร่เนาะ คิดว่า หอยแซ่บแซ่บมันหวาน พี่น้องคะ อืม หอยนี้จิ้มง่ายไม่ต้องใช้ความพยายามเลยจ้ะ สะใจตอนมาใหม่ เนี่ยลูกโดดฮะ อืม สดเอาเลยจำ จำคือผู้เฒ่าผู้เฒ่าเห็นแต่ผู้เฒ่าแต่เห็นแต่ย่ายจำ
อืมรู้
ผู้เฒ่าบนแขวก็ดีจ้ะเป็นจำอ่ะ
ได้เป็นอะไรจำไม่ได้
อืม หรือกินแต่น้ำ
แถวพอดี นี่ ไม่ต้องกิมเลยจ้ะพี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศมาแซ่บๆน้องแพรน้ำแม่นวลจ้ะ แซ่บคือเก่าจ้ะพี่น้อง จิ้มบวงแก้ว อืม เขาอยู่ตู้พักขาจ้ะ อืม
แซ่บเผ็ดร้อน เห็ดหูหนู
กินยังกระแสบพี่น้องค่ะ
พี่น้องคะมาจากกินหยังก็คือบ่อ้วน
ก็ ไม่ได้กินอย่างนี้พี่น้องค่ะ
ก็บ่ได้กินหยังอะจ้ะจังแม่นวลก็บ่ได้กินหยังกินแต่อันนี้แหละจ้ะนี่ก็กับข้าว
แล้วก็แล้ว ก็เหมือนมันจะกินร้ายขาบไปด้วย
กำลังกายก็บ่ได้ออกเลยจ้ะพี่น้องคะ
แต่ก็มีกินดีท็อก กินดีท็อกจ้ะ
น้องแพท
แต่ว่าเย็นมันไม่ได้กิน
มันก็เลยอ้วนเอาอ้วนเอา อืม มันต้องมีลูกโดด มันถึงอร่อย ก็แซ่บหลายลืมผักแพะ ยำมะละจ้ะ ค่ะ อืม อันนี้ก็เอ้าบอกของแพท อืม อืมหอยหวาน เคียงน้ำใหม่จำเจ้า เข้ากันครับ เอากินแกงน้ำใหม่นี่ปวดขาบ่แพ้
พี่น้องมาปวดด้วยเหรอ
หืม
พี่น้องมาปวดด้วยดิ
อืม พิษกับบุญป่ะ อืม ลูกโดด แซ่บ แซ่บครับ ผักคาผักอีตู มากมากค่ะ ติดมือพี่น้องค่ะ
ฝนที่ตกบ่ ตกไปแล้ว
โอ้ โชคโชคดีกินกับผู้เฒ่าผมจะ
แม่นบ่
จักเดียวหอยว่าหูเนาะหอยว่านั่นเฒ่า อืม อืม แซ่บครับพี่น้องคะ
อืม เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายแซ่บแห้งแซ่บหลายค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องค่ะ
เบิดแล้วพี่น้องค่ะ